สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ออนจะทำอะไรตามไปชมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาผัดคึ่นช่ายยักษ์ค่ะ ทำไมถึงคึ่นช่ายยักษ์ เรามาดูไซส์มันนะคะว่ามันใหญ่แค่ไหน อันนี้ต้นคึ่นช่ายนะคะ ใหญ่ยาวมากค่ะ ดูสิคะ ขนาดของมันยาวกว่าแขนออนอีกค่ะ เราก็จะใช้แค่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งกับใบใบมันอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นต้นคึ่นช่ายยักษ์ของเรา แล้วก็หั่นแครอทบางๆนะคะ ทุบกระเทียมรอไว้เลยค่ะ ต่อมาเราจะหั่นเนื้อปลานะคะ เนื้อปลานี้เป็นปลาบาซ่าค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หั่นปลาเสร็จแล้ว ผักเราก็หั่นเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะไปทอดปลากันก่อนนะคะ ทอดปลาในไฟกลางนะคะ แล้วก็นำปลาที่เราหั่นไว้ลงไปทอด ทอดจนเหลืองกรอบดีค่ะ พอเราทอดปลาเหลืองกรอบดีทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะเอาออกแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ เติมน้ำมันเล็กน้อย เราจะไม่ใช้น้ำมันที่เราทอดปลานะคะ ลงไปเจียวหอมกับกระเทียมค่ะ หั่นหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวให้หอมให้เหลืองดีนะคะ เสร็จแล้ว เราจะใส่ผักก่อนค่ะ ใส่เห็ดลงไปไปผัดก่อนให้เห็ดจะสุกยากหน่อยนะคะ เห็ดแล้วก็แครอทจะสุกยากเราใส่ลงไปก่อนค่ะ พอเห็ดและแครอทเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักคึ่นช่ายลงไปค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เพราะมันจะแห้งเกินไป เสร็จแล้วเราจะปรุงรสกันนะคะด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ผงไก่เล็กน้อย ต่อมาด้วยซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรมค่ะ คนให้เข้ากันดี เสร็จแล้วเราจะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปผัด ไม่นานค่ะ แป๊บเดียวแล้วก็ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาจะแฉะนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำน้ำแป้งข้าวโพดนะคะ ที่เราละลายไว้เอามาใส่ เพื่อความเข้มข้นของน้ำผัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันจัดเสิร์ฟได้ เราจะโรยหน้าด้วยพริกไทยดำนะคะ เล็กน้อย ปลาผัดคึ่นช่ายนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆกับน้ำปลาพริก อร่อยเลยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้การทำปลาทอดผัดคึ่นช่ายยักษ์ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ